เปิดคลิปก่อน และนี่นะคะสานฝันน้องสาวจะได้อุ้มน้องเบนนี่ครั้งแรก
โอ้ย เปลี่ยนคลิปเป็นดองแดงได้ปะ
ไม่ได้ โบกำลังจะอุ้มหลานครบรอบหนึ่งเดือนค่ะ อุ้ย มองเด็กด้วยโบ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแขน
ใช่อย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเป็น auto ธรรมชาติเอง ดูเขามองหน้าเราสิ
ไม่ อยู่ก่อนอยู่ก่อน
น้องอึดอัด น้องอึดอัด
ไม่แต่ปกติเด็กจะชอบนะคนที่แบบว่า
โบต้องตบโบตบอย่างงี้ โบตบอย่างงี้
มีเนื้อหน่อยจะสบายตัวไง
โบตบอย่างงี้ ตบตูด ตบตูด ตบตูดโยกโยกหน่อย
โอ้ยมึง สตาร์ทแล้ว
ตบตูดโยกโยกหน่อย ตบตูดโยกโยกหน่อยโบ ตบตูดโยกโยกหน่อย
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ไม่กล้าหายใจใส่หน้าเขาอะ
อ๋อเอาแมสไหมใส่แมสไหม
เออ
เออ
อ่ะตบตูด
นี่ ดูใกล้แล้วสตาร์ทแล้ว
อ่ะตบตูด ตบตูด
โอ้โอ้โอ้
เบนนี่ เบนนี่เออ
เบนนี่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 
โยกโยกหน่อย เบนนี่เออเบนนี่เล่นกับอีหน่อย
เบนนี่เบนนี่ เบนนี่เบนนี่เบนนี่
เบนนี่ ดู เขาให้ไปร้อง
โอเคโอเคโอเค
โบเดิน โบเดินได้ปะ
อ่ะอ่ะ
เออลองอุ้มอุ้ม
เขาชอบให้
โอ
เลยเดิน
เดิน แต่โบอุ้มแน่นๆนะ
้
เขาชอบให้เดิน